มาฉีดบนมาอยู่
อีกวะ
ดีครับ
ตอนนี้ก็ถอดปั๊มออกแล้วเมื่อวานไม่จบครับเพราะว่าไอ้แผ่น เขาเรียกว่าแผ่นตั้งไฟ แผ่นยังก็ขึ้น
แผ่นอีหยังก่อน
เนี่ยแผ่นตัวเนี้ย นะครับ เนื่องจากว่า ของปั๊มเดิมมันจะเป็นน็อตเบอร์14นี่นะครับเป็นน็อตเบอร์14ครับ แล้วสังเกตดูว่า เวทไอ้ลูกถ่วงตัวเนี้ยมันจะใหญ่กว่า เส้นผ่าศูนย์กลางมันจะใหญ่กว่าตัวนี้แต่ตัวนี้จะหนากว่านะครับ <coughs> นี่ครับของตัวนี้มันจะเป็นเบอร์12ครับ น็อตเบอร์12ก็เลยต้อง ทะลวงตัวนี้ครับ นิดนึงให้เป็นเบอร์14ห้ามเคลื่อนนะครับเคลื่อนไม่ได้เลย หน้าแปลนยอยปั๊ม ล็อกกี้ เอาซาหมู เจ้าบาทในแผ่นนี่
280ครับ
แผ่นเดียวนี่280นะเนี่ย แผ่น หน้าแปลนยอยปั๊ม นะครับมันจะอยู่ลักษณะก็คือ อีกฝั่งหนึ่งมันจะติดอยู่กับ เฟือง ที่มันมาใช้หมุนปั๊มนะครับนี่เฟือง ที่ต่อกับปั๊มลม อีกแผ่นหนึ่ง ก็จะมาติดกับ ลูกถ่วงตัวนี้ หรือว่า ปั๊มตัวนี้ อู้ทางหมูเบอร์14มันขึ้นยังไง
เบอร์14ครับ
แล้วตัวนี้ เขาจะเป็นเบอร์14เด็
บ่ก็
เอาฟังทีนะ
แค่ น้อยเดียวครับ
เอาหน่อยเดียวต้น
แม่น คือบ่อยากให้มันรวมหลาย
เอาแกเบิ้งนะ โอ้ของเดิมก็ต้องเก็บเอาไว้นะไม่ได้นะเนี่ยถ้าเกิดใส่คืน เนี่ยมันจะใหญ่กับเล็ก ของเดิมมันเอาวงมันคือกว้างกว่ากัน
บ่หนีส่ำกันผมวัดเบิ่งมาแล้ว
ซ้ำกันป่ะ ที่ซ้ำกัน เปลี่ยนมันหลอกตา ตอนนี้เบื่อพวกหาเสียงมากเลยตอนเนี้ยคือเบื่อมากมาตั้งแต่6 โมงเช้า คือขอร้องได้ไหมคือ มาช่วง คนตื่นแล้วได้ไหมบางทีเขานอนดึกอ่ะมาช่วงประมาณสัก ตอนเย็นอ่ะก็ได้ มันคุกคามคนอื่นนะบางทีนะ <laughs> มันไม่ใช่รถคันเดียวคิดดูว่าผู้สมัครมีกี่คนแม่งก็วิ่งผ่านหน้าบ้านผมทุกคันเลยอ่ะ เหมือนมันนัดกันมานะ คันหนึ่งมาปุ๊บเราพอจะเงียบอีกประมาณ6 โมงนะมันก็มาอีกมาอีกจนรำคาญจนตื่นอ่ะเอา โอ้ตายแล้วรู้ว่ามันมีปีละครั้งไอ้4 ปีครั้ง ไม่เป็นไรอดเอา
เธอไปเบิ่งอยู่ในถาดนั่นน่ะ น่าถือไปตัวหนึ่งอยู่หั่น แต่บอกโซล่าไหม
จะทำการเจาะ ตอนนี้ก็ ช่างหมูติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้เอาไปเช็คนะปั๊มก็เขารับประกันว่า ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ก็ส่งกลับมาเปลี่ยน ใส่ระบบเรียบร้อย แยกน้ำมัน แล้วก็สตาร์ทเพื่อที่จะไล่น้ำมันให้มันขึ้นไปหัวฉีด น้ำมันมาแล้ว ในที่สุดก็มาสักทีนักว่าทำหมู คำว่าพระยี่สีวานี่ต้องมาให้มันดังเอ็ดเอ็ดอะไรนี่แล้ววะ
เนี่ย ครับให้มันผ่านวาล์วตัวนี้มันสิดัง แต่มันเต็มปั๊ม
กับว่าเอ็ดเนี่ยกับว่าเอ็ดเอ็ดจ้างกับว่าติดแล้ววะ
แต่มันเต็มปั๊มแล้วมันยังสิดันออกวาล์วตัวนี้มันยังสิดัง
เอาเลยบ่สร้างหมู มันบ่ติดเลยดอกเนาะ
บ่ครับพอผมเปิดมาฉีดบนมาอยู่
อีกวะ
อีกครับ
พอครับมันติดแล้วดิเฝ้าปิดหัวฉีด <laughs> ว่ามันก็จะเป็นจะติดไว้เถอะวะ โอ้ยขอให้สำเร็จทีเถอะ ขอให้สำเร็จทีเถอะปั๊มเนี้ย เหมือนเทหน้าใส่คาบูแดดตอนนี้ เหมือนแดดใส่คาบูเคเหลี่ยมเคอาเหลี่ยม เพราะว่าเราอัปเดต ปั๊มให้มันใหญ่ขึ้น ที่แรกว่าจะอัพข้ามรุ่นไปเป็นปั๊ม 6HK ปั๊มสาย 6HK ปั๊มสายพวก230แรง พวก ปั๊มใหญ่ๆอ่ะลูกใหญ่ๆแต่กลัวว่าฐานวางมันจะไม่ได้กัน ก็เลยแปลงตัวนี้ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเพราะว่าเราเน้นใช้งาน แต่รถคันนี้เวลามันร้อนจริงๆอ่ะ มันจะเหยียบไม่ขึ้นเลยมันจะไม่ไปเลยนะควันก็ไม่มี เหมือนลูกปั๊มมันจะร้อนแล้วมันปอกมันจะขยายแล้วยังไงไม่รู้ งงกับมันเหมือนกัน มันนี่สร้างหมูมากเลยสร้างหมู ถอดหม้อน้ำออกมาล้างไงกับอินเตอร์ ล้างพร้อมเลย ล้างแบบว่าเขาเอาแนวขีดล้างออกนะตั้งแต่แลนดินมาล้างเถียเด้ ตั้งแต่เป็นรถดำเนี่ยล้างออกว่าทางออกเถีย มันอาจจะมีผลกันเลยอ่ะ แต่มาแล้วก็ถอดรถ จะได้ล้างภายในอินเตอร์ด้วย เอาน้ำมันเบนซินใส่แล้วก็เขย่าออก ยังไงก็ได้มาแล้ว เพราะว่าน้ำหม้อน้ำอ่ะคือผมจะบอกงี้น้ำหม้อน้ำเนี่ย
เดี๋ยวมาเอากุญแจลง
มันจะมีอายุการใช้งานของมัน มันจะมีอายุการใช้งานก็คือถ้าเกิดว่ามันผ่านการต้มร้อน เยอะมากขึ้นหลายๆครั้งมากขึ้นน้ำจะกลายเป็นน้ำเสีย นะครับ มันจะใช้ไม่ค่อยได้แล้วก็เลย จะต้องถ่ายน้ำออกด้วยนะ
บอกว่า
อันนี้ก็จะทำให้จบเลย แต่น้ำมันเครื่องเพิ่งจะเปลี่ยนแม่นว่ากับซางหมูซางหมูเป็นคนเปลี่ยนหรือว่าผู้นี้เป็นคนเปลี่ยนวะ
เปลี่ยนอยู่นี่แหละครับ
เอ
ตอนมาเฮ็ดเนี่ย
อเปลี่ยนแล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้ว ตั้งแต่ใช้งานมารถคันนี้ไม่เคยเปิดฝาสูบไม่เคยอะไรเลยเอาปะ จัดเลยปะ
ครับ
น้ำมันยังมาไม่เต็มครับ โอ้ยใหญ่พ่อไอ้เขาไปเดินหอบไหม โอ้ ตอนนี้น้ำมันมายังไม่เต็มเท่าไหร่
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ มันเป็นแต่แห้งหลอกไปปลาย
เป็นตะแห้งปะ
หลอกจาก
จ้าจ้าเดี๋ยวเนาะเวลากดไปเนาะเขาเอาน้ำมันลงอีก เดี๋ยวพวกเราลองเหลี่ยมกันติดมือปะลองเหลี่ยม ยังรอรอบอยู่ มันยังรอรอบอยู่
แมนครับรออยู่
เอาเติมน้ำมันลงไปอีก ยังรอรอบอยู่ ที่จริงแตะปุ๊บให้มันติดมือปั๊บปั๊บเลย เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นรถที่ใช้ประหยัดน้ำมันนะ
เด็กลำแหลมกันไกลก็ได้
แต่เรา ไม่จำเป็นต้องประหยัดขนาดนั้นเราต้องการรอบที่มาไว
จะไกลก็ได้
เพราะว่าเทอร์โบเรารองรับอยู่แล้วนะครับ เราต้องการรอบที่มันมาเร็วกว่านี้ เดี๋ยวเหมือนที่ดึงกันทางเครื่องใหม่เหมือนถึงเครื่องใหม่ อ่ะลองสตาร์ทโดยที่ว่าไม่ต้องอันนั้นดูสิ ไม่ต้องเร่งช่วย
เอาไปครับ
ติดไหมเอาเลย
กุญแจออกหมดเลยตัว
หมดแล้ว เครื่องอยากตั้มอยู่เครื่อง รอบอยากตั้ม แต่ว่าเขาก็ต้องลองไปขี่เขาก็ต้องลองไปขี่บางอย่างรอบมั้ง ปั๊มดียันปะ
ไม่แน่
ติดมือปะ เอาไปที่มันตั้งรอบกันอีกรอบตั้มก่อน เปิดแอร์โต๊ะพักก็นี่ เดี๋ยวเราจะไปลอง ไปจวดดู ลองขึ้นอีก ประมาณนี้ อีกทีนี้
แล้วก็มาปรับบน
โอ้ปรับบนเอาไปเลยเนาะ
แม่น
เอาละประมาณนี้ เดี๋ยวลองดับเราสตาร์ทไหมมึงดูตามหมู
โอ้ขนาดเดิมต่ำๆหรอกต่ำๆมุกปีจึ๊กตึมจึ๊กตึม
ปั๊มดีว่าคำมันติด คือละบัด เดี๋ยวลองวิ่งดู ว่ามันจะเวลาเราอัดตรงเวลาปลายเกียร์มัน จะพุ่งไหม
ไปเลยครับถึงอยู่
ถ้าเปลี่ยนเอาขาโยกกันโตมัน
ถึงอยู่ครับ
ถึงปะ
ถึง ฮอด ดัน
เอาเบอร์14ไงเนี่ย14 14เอาได้ตัวไหน
นี่ครับได้พอดี
ลองสตาร์ทมันด้วยหน่อยลองเปิดมัน เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวตั้งรอบมัน ไฟเนี่ยเป็นไหนไฟแก่พอดีป่ะ โอ้เขาไฟเขาไม่ได้ตั้งกันวะ เดี๋ยวไปลองมึง โอเค เอาเดี๋ยวเราจะลองเอาหางขึ้นดูนะว่ามันจะ เดินหอบแล้วมันจะดับไหม โอเคไม่ดับ แล้วก็ไม่เดินหอบด้วย ปกติเนี่ยถ้าเครื่องต่ำขนาดเนี้ย เดินหอบไปแล้วถ้ากด อันนี้ไม่เป็นไรเลย โอเคเดี๋ยวไปลองกันอันนี้คือเปิดแอร์ไว้แล้วนะ เปิดแอร์ไว้แล้วครับ ไม่เดินหอบไม่โหลดไม่อะไรเลย ปลาสร้างหมู เปิดแอร์ไว้เบอร์ 4เลย ไม่มีอาการเดินหอบเลยเอาแนวห้องหลอกแน่เรานะ โอ้ทำคัดใหม่ลืม กระโดดเลย
อันที่ว่าเขาเกียร์แกดแกดผมก็ว่าสิเป็นน้ำแผ่นขาดอยู่ที่จริง
เอา เพราะหันลืมเข้าตั้งคาดลงมาเต็มดง แล้ววันนี้เบิ้งวันนี้เขาสิลืมเอานี่ลงได้ป่ะนี่เพราะว่าแต่เก่าขันลืมเอานี่ลงมันนี่เดินหอบพืดทืดมาวันนี้บ่เดินแล้วเนี่ย
อ๋อย่ำซับสวิตย่ำบ่ปวดมันก็สิทึกทึก
อันนี้บ่ถือแล้วสิลืมได้ป่ะ
เออ
แต่ว่ามีไฟเตือนอยู่ ไปลองกันให้ดูยาวๆเลย มันเรียนเรื่อยเรื่องใดเลย ค่าต่ำเนี่ย
เอากุญแจไปนั่งมาครับ
รอเหลวเอาไปยัง
เอากุญแจเดี๋ยวข้าได้ตั้งคัด
เหรอ กลับมาตั้งอยู่บ้านกันเลย จะลองวิ่งทางยาวๆ อัดให้ดูเต็มๆเลยว่า มันจะโหลดหรือไม่โหลดหรือว่ามันจะทื่อหรือไม่ทื่อ พุ่งปกติ ไป เสียงทอมอนขึ้นเสียงแห้งขึ้น ดังแห้งขึ้น พอเนี่ยโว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 อยู่เนี่ย ดูควัน ก้นบดำหลายที่ทางหัวเพราะมันมนนี่แหละ ขึ้นไวกว่าเดิม อ๋อ15 ปอนด์ มันก็ขึ้นไวแท้
พูด
บูท15 ปอนด์ไหมปกติไม่เคยขึ้นขนาดนี้ ห่วย เครื่องจ๋าเทอร์โบลาก่อยหรือเปล่านี่ บูทก็ขึ้นไวแท้ โอ้ต้องเอาลงอีกทางหมู เอาจากเครื่องเกี่ยวเครื่อง
ครับผมบอกว่าอีกรอบหนึ่งนี่มั้งครับ
เ
แม่น
ดี๋ยวลองกดยาวๆดู อันนี้เกียร์เจ็ดเกียร์ครบละ เสียงทอดังแห้งขึ้นว่าน่ะโวโวเลย อ๋อบูทเป็นตะยันเหรอวะ บูท15 ปอนด์ไหม ความเร็วอยู่ประมาณ100 107 108ปั๊มลูกนั่นอยู่ประมาณ100 110บูทอยู่10อันนี้100 103บูทขึ้นเกือบ15คือบูทคือต่างกันครับตัว แล้วบูทวิ่งขึ้นจะ15อย่างเดียวเลย แต่ว่าแรงอัดมันดีขึ้นแต่มันขึ้นเร็วสิ
น้ำมันนะครับ
ฮะ
น้ำมัน
น้ำมันลงหลายสิ แต่ว่าขับดีกว่าเดิม ขึ้นเร็ว เห็นป่ะเนี่ย บ่ถือบ่มีอาการถือเลย พุ่งอย่างเดียว
ผมเบิ่งก็ ขึ้นเกียร์ฝากกับหูแล้ว เรา
ปกติเราสตาร์ทเครื่องกดเกียร์ฝาก
แล้ว
แล้วเราลองกดรีโมทมันจะทรึบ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 แล้วก็ดับ อันนี้สู้ครับ จะดูว่ามันจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่าเพราะว่า ลูกปั๊มแล้วก็ เรื่องความร้อนปกตินะ ความร้อนปกติแต่สร้างหมูถอดหม้อน้ำออกล่างนั่นให้ โล่งใจใช่ป่ะ จะลองวิ่งไปสักประมาณ 7-8 กิโล กลับมาจะมีอาการซึมไหม ความร้อนอัดเต็มที่เมื่อกี้125นะอัดมาความร้อนเกินครึ่งไปนิดนึงเดี๋ยวใช้ยาหมูถอด ไออินเตอร์นั้นออกมาล้างฝุ่นออก ก็นี่ครับตอนนี้อยู่เกียร์เขียดนะครับจะลองกดดูมันจะมีควันนิดนึง นี่แล้วก็หาย ดีนะครับอย่างนี้ปกติควันนั้นไม่หายนะกดนี่ยาวเลย
เอออันนั้นออกเป็นอ๋อยาวเลยเนาะ
ลูกปั๊มมันน่าจะหลวมเลยตัวนั้นอ่ะหลวมจริงเลยแหละ เพราะว่าตอนที่ไหว้ลูกน้องครับแลนดินตอนนั้นลูกครับจำกัดน้ำมันนะ เติมไป1,000นะมันเหมือดน้ำขางทางเหมือดเอาเวิดเอาเด้ เดี๋ยวจะมากับว่าลูกพี่น้ำมันเหมือดเดี๋ยวจะว่าลูกพี่น้ำมันเหมือดอยู่น่ะ เด่นเหมือดอยู่น้ำขางทางเลย เขาบอกว่าค่อยๆขี่บ่ได้บ่ เติมให้1,000ซอยกันขี่ค่อยไป มันก็บ่ค่อยแล้วเนาะรถมันแรงเนาะ น้ำมันมันก็เลยหมดบ่อยลูกปั๊มมันก็น่าจะเป็นร่องเป็นรอยแล้วเนาะ เห็นภาษาหมูน่าจะเป็น
แต่ว่ามันก็สตาร์ทติดง่ายดีครับ
นั่นต้องเหยียบคันเร่งนี่แล้ว เวลาสตาร์ทกันน่ะ ยึดบัว โอ้ขาดไหมตำโหด เอาลงหลายคนว่าหันนี่ โอ้ยเสียงไหมวู้วู้อยู่ใช่ไหม แน่นอนขนาดวะ ตามตีนเลยครับ หนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดก็คือเสียงท่อ เสียงท่อเนี่ย เสียงปลายท่อจะมาทันที ฟังนะ เนี่ย ปกติเดี๋ยวมีเสียงนี่เดี๋ยวปลายท่อพัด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 เนี่ย โอ้โห ได้การจริงๆ แล้วก็เดินหัวพร้อม อันนี้คือหมุนลงสุดแล้ว ไม่มีอาการเดินหอบ ไม่มีอาการเดินหอบเลย เดินเรียบ
โอ้ครับ7,000แต่6 บียัง11,000พุ่นเนาะ
ติดจุ่มเลย สอบผ่านแล้ว หลักสูตรนี้ ถ้าไม่ทดลองกับตัวเองก็คงจะไม่รู้
เออเอาน็อตตัวนี้ครับ เราใหญ่
ดูว่าเปิดแอร์นะฟังเสียงเครื่องเอาไว้เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ดู ไม่เดินหอบนะ
ตายยังอยู่ยืนเขาบอกว่า
เสียงเครื่องลงนิดเดียวเอง ดูลองปิดแอร์ อันนี้ลองปิดแอร์นะฟังเสียงเครื่อง
ได้ ของเทวัน อันนี้เป็นแนวใต้ของคุณ
แล้วก็เปิดแอร์
แกงกองขึ้น นั่นต้องอยู่นี่
นิดเดียวไม่มีเดินหอบ นิ่งกิ๊บ อ่ะโอเคครับ ก็ ฝากเพื่อนๆแล้วกันถ้าเกิดว่า ปั๊มพัง นะครับหรือว่า ปั๊มมีปัญหาไม่ต้องเอาไปเช็คก็ได้ซื้อใหม่ ซื้อที่เขารับประกันว่าถ้าไม่ดีก็เอามาคืนได้โทรมาปรึกษาก็ได้หรือว่าแชทมาถามก็ได้ครับ ถ้าใครอยากจะได้ปั๊มลูกนี้ก็ขายนะขายเหมือนกันขายไม่แพง นะครับขายประมาณ 7,000 นี่แหละมาเลย นะครับ 7,000 บาท ขายให้เลยนะครับ ถ้าหมูทางเขาเปลี่ยนตูดธรรมดาใส่กับก็ได้เห็นปะ
อาจจะได้ครับ ว่านี่แม่มันมีตัวนี้ล่ะยึดเข้าไปข้างใน
ครับ สู้แอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีเดินหอบนิดๆแต่ว่าสู้เหมือนกันสู้แอร์เหมือนกัน ไม่ดับไม่แบบว่าผ่อนดับผ่อนดับไม่ใช่ครับ สู้แอร์เหมือนกัน โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูรั่วก่อนลืม นี่หัวอยู่ทางผม หัวอยู่ซื้อตัวแยก เอาเมื่อบ่าย อ๋อ น่าจะเป็นแหวน น่าจะเป็นแหวนปั๊มแยก แม่นปะ
แม่นครับ
น่าจะเป็นแหวน เสียงลูกปั๊มเนี่ยนะ โอ้สุดยอดเลย เร่งเท่านี้แหละพอดี เวลาวิ่งทางไกลเวลาอันนี้คือผมปิดแอร์ไว้ถ้าเปิดแอร์จะพอดี โอเคครับ มาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ